สวัสดีครับพี่น้อง เหตุระทึกเรื่องรถแกเขา ปีนเผาครับพี่น้อง เดี๋ยวเอารถไถปรับทางแล้วก็สิ เอารถ เกี่ยวเขามาดึง กลับขึ้นครับ ตอนนี้ เสี่ยหมีเพิ่น ดันทางออกครับพี่น้องเพื่อให้ทางมันต่ำแล้วก็จะเอารถเกี่ยวมาดึง เพื่อให้รถพลิกกลับขึ้นสภาพเดิมครับ เขาเพิ่งไหนนะเขา
คุณเดี๋ยวแนะนำมันเดี๋ยว
เขายังคารถอยู่มันบ่
อยู่ในแนะนำมันเนี่ย เกินแล้ว
เอ่อ ฝากพี่ฝากน้องให้ใช้ความระมัดระวังด้วยพี่น้อง ขับรถแก่เขาขับรถหนัก ย่ำขึ้นค่อยลงค่อยให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับพี่น้อง จังบ่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ลุงเก่งก็มาถ่ายคลิปอยู่แถวนี้แหละครับแถวรถเกี่ยวนี่แหละแต่ว่าไปถ่ายอีกคันหนึ่ง
เบิ่งหน้าเราหลายเด้อไปเสาเจ้า
เอ่อเลยมามาบ่ทัน
บ่คือหมู่เด้
พอได้ยินข่าวว่ารถคว่ำลุงเก่งก็ฟ้าวมาเลยครับพี่น้อง ฟ้าวมาเบิงฟ้าวมาเอาคลิปลงให้พี่น้องเบิงฟ้าวมาซอยเฮ็ดครับพี่น้อง เขายังอยู่ในรถเลยครับพี่น้องแต่บ่หลายดอกประมาณสองตันครับพี่น้องสองตัน มองนี่เป็นทางที่ว่า สั้นแหน่หน่อย บ่สักหน่อยปานใดดอกก็สั้นสั้นเติบอยู่ครับพี่น้อง ก็ใส่ความระมัดระวังแล้วแต่ว่าอุบัติเหตุเนาะเกิดได้ตลอดเวลาครับพี่น้อง บ่มีไผผิดไผถูกหรอกครับอุบัติเหตุ อ๋อพี่น้องเดี๋ยวให้ทีมงานเสี่ยหมีเพิ่นไป เอาเข่าใส่กระสอบก่อนเนาะแล้วจังดึงรถขึ้นครับ เข่าจังบ่ได้เสียหายหลาย เอาเชิญนะครับพี่น้อง เจ้าหน้าที่ลงลงไปก่อนเลยครับ ทีมงานลงไปก่อนเลย
ครับ
เดี๋ยวลุงเก่งก็จะนำลงไป ไปซอยคือกันครับอันใดซอยได้ก็ซอยไป
แล้วจะไปไหน
อันใดซอยบ่ได้ก็ ก็คือสิ บ่ได้ซอยนะครับพี่น้อง
ติดศาสตร์ก็ไปเอารถเกี่ยวเลยติดศาสตร์เลย สัตว์เจียวเลย ฮะ
เอา
ว่าตัวรถเกี่ยวขึ้นมาได้มันไม่คักบ่กู
เออ
ทางพยาบาลเลยครับ เป็นแล้ว
เอาให้สนุกนะพี่น้องรถเกี่ยวก็ขึ้น
ไปหน้าพยาบาลนี้
ขึ้นคนาไม่ได้โอ้โห เอา มาร่วมด้วยช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันมันเนื้อ เลิกของทาง
เดี๋ยวลุงเก่งสิหยุดกล้องไว้ก่อนพี่น้องซอยกันก่อนเดี๋ยวลุงเก่งสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง
ทีนี้ไปไหนวะเกี่ยวเขาแล้วเราคืออาลาดแล้ววะ
บ่ธรรมดาเด้ทางสั้นมากครับพี่น้อง
แล้วมันเป็นลางบ่ดีตั้งแต่พากันไปเอากระสอบมาเลย ตั้งแต่รถบ่ได้เป็นหยังแม่พากันไปซื้อกระสอบไปเอากระสอบเบิ่นบ้านเบิ่นบ้านผาแง่งอยู่
ผมไม่เกี่ยวเขาเนาะ
อ๋อพี่น้อง ให้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ได้เข้าอยู่ประมาณ
เก้าสอบ
เศร้าสามสิบอยู่หรอกครับ คือก็ต้องค่อยๆเก็บน้ำมันเนาะ
ไม่ตันนะเป็น
ในรถเหลืออีกบ่หลายแล้วครับ รถเกี่ยวกับทีมงาน อ่ากำลังสิมาสนับสนุนครับพี่น้อง ทำงานโดยความยากลำบากเนาะพี่น้องก็ค่อยๆเฮ็ดเอา คือมันเป็นอุบัติเหตุ
มันไปเอาเนี่ยมาจูเดือกว่าข้างห้อง
มามาพี่น้องมามาซอยกันให้เขาจักบาทเนี่ย เหลือเหลือบ่หลายแล้วละ
เยอะมากตันนึง
เขาอยู่ในรถประมาณตันกว่านี่พี่น้องบ่บ่ถึงสองนะครับมันตันกว่า มัน มันตันห้าตันหกคือคือว่าสิได้อยู่ดอก
มันเป็นแล้วแบบนี้
เอาลงเลย ลงเลย
ยัง
เดี๋ยวดึงจ่อๆเลยดึงดึงให้มันเอา ถ้ามันพลิกคือว่าดึงจ่อๆถ้าพลิกก็คือชีวิตอยู่แล้ว แต่ก็ไปบอกเขาไว้ขอเขาไว้ก่อน
ผู้ใดละเชื่อ เก็บปลาขวัญมาเพิ่นนี่เฮ็ดดีเท่านั้น เป็นรอยปลาขวัญบ่
มัน
เหมือนเจ้าให้เห็นนักว่าเขา
เหลืออีกประมาณอัน สามสิบสี่สิบถุงอะไรพี่น้องสิเบิดแล้วล่ะ
นี่ว่าถุงสอบสอบ
สอบครับพี่น้อง
นี่ว่าถุง ถุงมันไปแล้วโดนนึง
บอกรถเลยบอกรถเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ลองลองให้ลองค่อยๆถอยกัน
ถอยถอยขึ้นมันกันนะ
ลองค่อยๆถอยบ้าง
ถอยขึ้นยังไงกันนะ
ถอยขึ้นเขาอยู่หัวรถมันมันค้างหรือมันบ่ค้าง เดี๋ยวเฮียเฮียออกมาก่อน
บ่ได้บ่ได้พอพอพอ
เออเออเออ
เอาเขาออกกันดับดับกันดับกัน
เดินเดินหน้าไปเดินหน้าหน่อยเดินหน่อยเดิน
พอพอ
เออเออ
ให้เขาออกกัน
เข่ากวาดไว้พี่เลยเข่าเข่ากวาดมันในกระบะเลย
ดับกันดับ
ดับเลยดับเลย
เดี๋ยวเขาเอารถไถ
เขามาพี่
รถไถใส่สิพี่แห้ง
ดึงบ่ขึ้นดอก
บ่ดึงเอารถไถไปดึงคนนะ
ดึงบ่ขึ้นของรถ
รถเกี่ยวก็ดึงยากอยู่
ได้รถไถได้แล้วเลยแหละรถไถรถรถเกี่ยวมันได้หนัก
กลับใช่ป่ะ
กลับกลับรถกลับ
เขาไปทางบุญเนาะ
เออนี่แหละที่กูจะบอกมึง
ถ้ามันกระบะนั่นว่าแต่มันเอาขึ้นไปสักคนมันเฮ็ดไม่ยากดอก
ผูกสตีแถวเลย
ฮะ แต่ก็สิบิดแห้งสิยากก็กระบะอีก
เอาจกก็มี
ถ้ามีทางเดียวคือเอา รถไถตรงมาได้ป่ะตรงไว้แล้วก็จะขยับโซ่จากรถเกี่ยวออก คือดึงข้างนี่เด้คำว่าตรงก็ดึงข้างนั่นสิเด้อบ่ให้รถมันขึ้น
ที่เราก็ไปเอารถเกี่ยว
อ่าแล้วก็ขยับโซ่รถเกี่ยวไหม คือให้ดึงเอารถไถดึงให้มันข้างไว้นั่น
เอารถไถมาตึงไว้เลยดึงดากถอยขึ้น
แล้วก็เขาก็จะปรับโซ่รถเกี่ยวไหม อุ้ยถ้าวันนี้ถ้าถ้ามันปรับ
มันต้องหาน้ำมาดึงไว้แท่นโซ่
มันต้องเอามาบ่ดึงไว้
ถ้าใส่ล้อนี่ไม่คิดเลยนะ
เห็นไหมขนาดใส่ข้างบนยังไม่แค่นี้ แต่รอแต่ว่าปัญหาที่คือชาติว่าน่ะมันอาจจะฆ่า
ขึ้นว่าเนี่ยค่าที่ซุปเก้าเข้าไปนี่ บอกอย่างนี้
หันหล่อเลยเหรอ
มันดีจะปล่อยล่มไปแล้ว
กระสอบไปลงกระสอบ แล้วก็สอบมาให้เขาออก
เดี๋ยวก็ไปเอาสามารถก็
เขาอยู่ตั้งหุ่นน้องผมอยู่แล้ว
เอาถังเด้ถังสาดสาดเลย
เอาอะไรกับสอง
สาดข้างหน้า
เอาถังสาดสาดมาทั้งทั้งฝั่งถนนนี่ อย่าอย่าไปยืนฟังหุ่นให้ยืน
ไล่ไล่อุบาทจะไล่ก็ใช้ ต้องเพิ่งตัวกรุงเทพแบบมาดิ
ไล่สดแต่เกี่ยวเขางามมันโอ้ใช่เลย
ไล่รถ
ไล่สดแต่
มันมีว่าแบบนี้รถเจ้าก็ด่ากันจุ่มหน้าเนี่ย
ประสบการณ์ประสบการณ์
ดักของของมันบ่เต็มร้อยนะ จะไปโทษผู้ขับก็บ่ได้ของมันมาบ่เต็มร้อย
นี่บ่ ลมบ่แห้งแบบดึงไทยขึ้นกันขึ้นทั้งอย่างมิตรสิเป๋ลง
จักสิไปไล่ใดเด้อบัดนี้คันดึงขึ้น
รถมันอยู่หรือไปถ้าถอยมามันอยู่บ่
เอาลอง
เอาลองลองเบิ่งฟัง
ถอยเบิ่งจะป่าแล้วนะ
ค่อยๆขยับขยับต้องเร่งเครื่องนั่นหรอกค่อยๆขยับ
เดี๋ยวกูเบิ่งนะมันเป็นยังไงลูกกันทั้งนั้น ค่อยค่อยคิดซอยกัน ค่อยๆถอย
อย่างที่เกียด
โอ้ยมันสิเกิด
เออคลายอีกคลายอีกถอยอีก อีก พอพอพอ เออ
ตัวก่อน
บ้านเขามันข้านมันฆ่าเขา
มันข้างมันเข้าไปนั่งหุ่นหลายเนาะ
มีดีมีเดี๋ยวเดี๋ยวมีมันเคลื่อนบ่นั่น
เกี่ยวมาไหนบ่นี่เขียนสอดเขาอยู่
เอาบ่เคลื่อนแล้วบ่เคลื่อนแล้ว
เอาไปเขาลูกมายิ้มดอก
ดึงตู้เลยมา
ทำไงคุณทำไงมุ่นอ่ะ
นี่ลากสอดเขาลงใส่
จุ่มมา
ลากสอดเขาเนี่ย
สำหรับพื้นที่บางนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์ป่าวอนครับอนุเคราะห์ให้เอารถเกียวลงในหน้าเพิ่นทั้งที่เขาบ่ทันได้เกี่ยวนะพี่น้อง เพิ่นก็ให้ขับรถเกียวลงไปได้อยู่
เกี่ยวเขากูก้อนส่วนสิถมทางแล้วแล้วพอดีไว้กลับมาเกี่ยว
อ่าบัดนี้ที่ขยับโซ่ไหมเด้อครับ เอ่อเกาะแชสซี่แล้วก็ดึงให้ท้ายเป๊ขึ้น
เก่าเนาะ
ง่ายจ้ะ
เออมันก็เป็นต้นนี่ส่วนสิว่า
ลูกพี่ใหญ่กว่านี้ที่เกี่ยวเขาพี่ละให้หนึ่ง ให้หนึ่ง
มันเป็นแล้วก็อย่างไม่เจ็บ
เอ่อปั๊บปั๊บเมียนไฟไฟมายืมไฟ
บ่มีประโยชน์เลย
เอาพี่น้องเดี๋ยว
พนักงานระหว่างด้วยมือพนักงานสิปันน่ะ
มันไหลมันไหลติดเครื่องไว้ละ ถ้าเกาะแผงน้ำล่ะ ถ้าตรงใส่แผงน้ำล่ะ เว้ยอันตรายเนี่ย โซปินเด้อ เดี๋ยวโยหาเหลี่ยมหาลายก่อน อ๋อพ่ออ๋อ
มอดก่อนก็ได้
เอออันนี้มอดมอดได้อยู่วางหันมอดมาได้ไหล
นี่ก็ไหลกัน
นี่นี่ไหลกันวะ
ไหลไหลผูกเลยเก่งไม่ผูก
เขาเกียร์ไว้เขาเกียร์ไว้
ไอ้ ให้เฮียนกจัดการเลย เดี๋ยวลุงเก่งเป็นช่างกล้องช่างภาพก่อน
เข้มเกียร์ไว้เข้มเกียร์ไว้
เดี๋ยว
เอาอีกบ่เยอะนี่
ตัวรู้เจ้าเราน้ำ น้ำเขารู้เจ้า
เข่งโซ่บ่เยอะนี่
เข่งเข่งเลยอะไรตัวเป็นยังหรอกเข่งเลย เข่งง่ายๆหนึ่ง เอาเอง
ไหนมันคือเขาเนี่ยรถ ดึงนาสิดึงนาบ่มัน ก็ดึงถอย
เอาย้ายโซ่แล้วเอาเกี่ยวขึ้นมาปองนี่ได้บ่ดึงดึงมาทางดึงขึ้นถนนนี่
ย้ายสอบเขาลงไปทาง
ไปย้ายสอบเขา
ใส่ไปเลย
ภารกิจกูรถหกล้อแก่เขานะพี่น้อง มาแล้วเครื่องทางแล้วครับเดี๋ยวซอยกันย้ายกระสอบเขาเพื่อจะรถเกี่ยว เดินขึ้นมา ทางนี้เนาะเพื่อดึงท้ายขึ้นบนเทิงถนนครับพี่น้อง
โอ้ยหันมานั่น มันได้นามึงไปขอบคุณพระจันทร์แม่ป่าอยู่บ่มันย้ายสอบเขาช่วยกันนี่
ก็ได้ความอนุเคราะห์ป๋าวอนเนาะผู้หรือว่าผู้ซอยวอนเนาะที่ให้ลงในหน้าเลยรถเกี่ยวเหยียบในหน้าเลยครับก็ต้องขอขอบคุณแทน ทีมงาน เจ้าเดียวเจ้าพายุเนาะครับ ฝากขอบคุณ
จะมายืนนี่มันสิได้ย้ายลงเหมือนนี่นี่แม่นบ่มันต้องมายืนเที่ยงที่ลากขึ้น
พี่เดี๋ยวรถเกี่ยวยางยางผ่านไหมแล้วรถเกี่ยวยางผ่านไหมเลย เออมูเหลือจังนั้นเออถ้าที่แท่นจังไดก็ค่อยแท่นไม่ต้องไปเกี่ยวดอก เกี่ยวไปก็ไม่ได้หยังอะนะ
เกี่ยวเป็นก็บ่มี
เออไม่มีหยังถ้าเขาเหยียบมันตรงกลางมันยังเหลืออยู่ดิ
โอ้ของมันบ่ได้แก่ดิ
เออเขาท่านแกเกี่ยวไปก็บ่มีหยัง ให้มันเหลือซะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวโซ่ตึงแล้วไปกดเกียร์ว่างหน่อยนะ รถเกียร์ไม่ว่าง
โอ้ย เล่าเกียร์พัดว่างขึ้นเลยก็
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจาก ป้าวัน
เดี๋ยวรถเกี่ยวดึงตึงหน่อยใครเกียร์ว่างเลยนะ
เนาะนั่นตัวละ ผู้สนับสนุนเนาะ
ประกาศแล้วผู้ขึ้นผู้อนุเคราะห์
ผู้นุเคราะห์
อนุเคราะห์ความช่วยเหลือเนาะ ประกาศให้แล้ว
หมู่กับกู้ภัย
อืม
ไม่ยากเยี่ยง
เฮียเฮียนัก
ถ้ารถเขาลงเลยพ่อได้ไปเอื้อนไปซอยเหลือนี่เนาะ
อืม
มันบ่แน่นอนมันมีรถคือกัน
<laughs> เดี๋ยวค่อยยับดึงขึ้นมาอีก
เดี๋ยวย้อนลง
ให้ล้อหน้าขึ้นทึ่งถนนครับพี่น้อง
เดี๋ยวเยอะโซนบ่
มันต้องให้ล้อหลังมาชิดทางนี้บ่ล่ะจังดึงปัดหัวไปน้อยนึง
แป๊บนึง
อ่าแม่นแม่น
ดึงปัดหน้าไปน้อยดึงปัดหน้าให้มันตั้งลำได้ยังค่อยลาก
อ่าจังจุงจุงดังขึ้นไปเลย
เดี๋ยวนกเป็นมุมเพิ่มอะไรเจ้า บ่จะว่างความ
จะดึงโซ่ตึงก่อน
ขยับโซ่ตึงเลย
เดี๋ยวขยับโซ่ให้ตึงเลยดีกว่าเออมันจังไม่ได้เดินเดินไปหลายนะจะไม่ได้เดินฟรีไปหลาย ขยับโซ่ให้ตึงเลยเดินไปน้อยเดียวก็ขึ้นเลยนะ
ตลาดมันหิวเขาบ่
ที่บาท
สี่สิบกว่าบาท สี่บาท
นะกับปานนี่ล่ะนี่ไอ้ล้อไหล
ไข่หัวไข่นี่
ระยะนี่
อืม
ร่นก็ไม่ร่น
จะไป ดึงกันทั้งหน้าปัดตั้งลำขึ้น
หมุนพวงมาลัยได้บ่เฮีย
ว่า
มันล็อกเลยมันบ่
มันไม่ได้ตายเกียงนี่พี่
บ่รุ่นนี้มันบ่ได้ มันเพาเยอะ มันบ่แม่น power เด้
โอ้ย
อืม รุ่นนี้
มันเยอะ สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งไป
ได้อะ
เออ พอแล้วมั้งพอพอเออ
เดี๋ยวบ้าง
ลองถอยบ้างเว้ยถอยบ้าง เออถอย เออ
รถเกียร์ว่างเลย
หล่อหลัง
บ่ว่างนี่กูว่าปวด
มันเกียร์บ่ว่างนะครับ
เกียร์ว่างเนาะก็เป็นเห็นลอกล้อหลังอ่ะ
หนีเหลือแต่ไหนหนีให้รถลงไปหุ่นเลย
เอาลงไปเลยบ่
ลงไปเลยไว้ไว้รถรถเกียร์แมงทึ่งหนึ่งแมงทึ่งเลยดิ
มันมันรถรถหกล้อมันนี่ไหลต่ำบ่
เบรกไว้ที่ล่ะ เบรกอยู่บ่
อยู่บ่แล้ว
ไม่ค่าเกียร์เลยมันไหล
อยู่กับ
คือ
ปล่อยโซ่เงา
จุงจุงจุง
เออ
ลงมาแล้วปล่อยขาดของพี่หมุนล้อ ขึ้นไปยังน้อยเสียงไว้ยังน้อย
ดึงดึง เอกเอก เอก เรื่อยๆ เอกเอก เป็นไงแล้วครับพี่น้อง เออ ห้องรอไปห้องรอไป เดี๋ยวเราล็อกล้อจอดทีเลยจอดที่เลยจอดก่อน
โอ้เอาอย่างคนหลายๆอยู่คอยโง่อยู่ไปตั้งเนาะ ลากเขาได้ เอาคนอยู่เอา คันสิมาทางพี่ขึ้น
เอาเป็นว่า เสร็จสิ้นภารกิจครับพี่น้อง
ตาตีบรถ
เอาสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เนาะพี่น้องเนาะ
ไปยืนยก
ใส่ความระมัดระวังเลยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่บ่บ่เข้ากล้องหรอก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
กดซับสไครบ์นำได้ไหมล่ะ
ไว้